สวัสดีค่ะ พบกับครูสวยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป .หนึ่ง นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ วันนี้ครูสวยจะให้นักเรียนทำเพียงแค่หน้าเดียวนะคะ หน้านี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูข้อที่สามที่เขาจะให้เราทำนะคะ ก็คือ เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างนะคะมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เขากำหนดให้นะคะ โจทย์กำหนด ยี่สิบเก้า นะคะ ลบห้านะคะ เท่ากับช่องว่าง นักเรียนเห็นตัวห้อยไหมคะ ถ้านักเรียนเห็นตัวห้อยเหมือนเดิมนะคะ ที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ในการบวกนะคะ เราจะมาหาเลขกระจายของตัวตั้งก็คือ ยี่สิบเก้า ตัวนี้นะคะ เลขกระจายของ ยี่สิบเก้า ได้เท่าไหร่คะ อ่า ยี่สิบเก้า นะคะ เลขกระจายของ ยี่สิบเก้า ก็คือนะคะยี่สิบบวกเก้านั่นเองนะคะ เราก็จะได้ ยี่สิบเก้า นะคะ ลบห้านะคะ เหลือ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า ผลลบนะคะ จะต้องมีค่าลดน้อยลงกว่าตัวตั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูฝั่งขวามือนะคะ เขาให้นักเรียนหาค่าประจำหลักหน่วยนะคะ ซึ่งหาค่าประจำหลักหน่วยของ ยี่สิบสี่ นะคะลูก ของ ยี่สิบสี่ ของคำตอบนะคะ ค่าประจำหลักหน่วยของ ยี่สิบสี่ ก็คือ สี่ นะคะเราก็จะมาหาค่ะ อะไรลบห้าแล้วได้เท่ากับสี่บ้างนะคะ มีอะไรบ้างที่ลบห้าแล้วได้เท่ากับสี่บ้าง นักเรียนเอาห้าไว้ในใจนะคะ เอาห้าไว้ในใจนะคะ อ่า มีอะไรบ้างที่ลบห้าแล้วได้เท่ากับสี่นะคะ อ่า คำตอบของเขาก็คือสี่อยู่แล้วใช่ไหมคะ เอาสี่มาบวกห้าได้เท่ากับเก้านะคะ เก้าลบห้านะคะ ได้เท่ากับสี่นะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้เป็นเลขกระจายของ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะได้ยี่สิบบวกสี่ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ มาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ สามสิบสี่ลบสามนะคะ สามสิบสี่ลบสาม เลขกระจายของ สามสิบสี่ ก็คือ สามสิบบวกสี่นะคะ ได้เท่าไหร่คะ สามสิบสี่ลบสามได้เท่าไหร่คะลูก อ่า สี่ลบสามเหลือหนึ่ง สามตัวมีตัวลบชักลงมาเหลือ สามสิบเอ็ด นะคะ อ่า เราก็จะมาหาค่าประจำหลักหน่วยนะคะ ก็คือหลักหน่วยของเราก็คือหนึ่งนั่นเอง อะไรลบสามแล้วได้เท่ากับหนึ่งบ้างนะคะ อ่า อะไรลบสามแล้วได้เท่ากับหนึ่งบ้างก็คือสี่นะคะ สี่ลบสามได้เท่ากับหนึ่งนะคะลูก อ่า ส่วนข้างล่างนี้เป็นเลขกระจายนะคะ ส่วนข้างล่างนี้เป็นเลขกระจายของ สามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเลขกระจายของ สามสิบเอ็ด ก็จะได้ สามสิบบวกหนึ่งได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ มาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามก่อนอื่นเลยจะต้องหาเลขกระจายของ สามสิบเจ็ด ค่ะ ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องหาเลขกระจายของ สามสิบเจ็ด ก่อนนะคะ เลขกระจายของ สามสิบเจ็ด ก็คือ สามสิบบวกเจ็ด นะคะ ซึ่ง สามสิบเจ็ด นะคะ ลบสี่ได้เท่ากับ สามสิบสาม นะคะ เลขกระจายนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งขวามือเราก็จะมาหาตัวอะไรคะ หลักหน่วยนะคะ เราก็จะมาหาหลักหน่วยนะคะก็คือสามนะคะอะไรลบสี่แล้วได้เท่ากับสามบ้าง เราก็จะเอาเจ็ดนะคะมาลบสามนะอ่ะขออภัยค่ะเจ็ดมาลบสี่นะคะได้เท่ากับสามนะคะ ต่อมานะคะ เลขกระจายข้างล่างนี้เลขกระจายของสามสิบสามก็คือเท่าไหร่คะลูก เลขกระจายของสามสิบสามก็คือ สามสิบบวกสามนั่นเองนะคะ อ่าข้อที่สี่ค่ะยี่สิบแปดลบหกนะคะ เลขกระจายของยี่สิบแปดก็คือยี่สิบบวกแปดนะคะได้เท่ากับ ยี่สิบสองนะคะดังนั้นนะคะยี่สิบแปดลบหกได้เท่ากับยี่สิบสองนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ ด้านหลังนะคะเราก็จะมาหาค่าประจำหลักหน่วยนะคะคือสองนะคะอะไรลบหกแล้วได้เท่ากับสองบ้างนะคะมีอะไรลบหกแล้วได้เท่ากับสองเราก็หกไว้ในใจแล้วนับต่อไปสองครั้งนะคะหกแล้วก็เจ็ดแปดนะคะดังนั้นแสดงว่าแปดนะคะ ลบหกได้เท่ากับสองนะคะส่วนเลขกระจายของยี่สิบสองนะคะก็คือ ยี่สิบบวกสองได้เท่ากับยี่สิบสองนั่นเองนะคะอันนี้คือตัวเลขความสัมพันธ์นะคะต่อมานะคะข้อห้านะคะเราจะเป็นการลบเลขสลับที่นะคะลบเลขสลับที่ได้ไหมอ่ามาดูซิยี่สิบห้านะคะเลขกระจายของยี่สิบห้าก็คือยี่สิบบวกห้าใช่ไหมคะคุณครูก็จะเอามาเลขสลับที่ของการบวกนะคะไม่ใช่การลบนะคะการลบเราสลับที่กันไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวตั้ง ของวิธีการลบจะต้องมีค่ามากที่สุดดังนั้นนะคะ การลบไม่มีการลบเลขสลับที่นะคะมีแต่บวกเลขสลับที่ดังนั้นนะคะเราจะมาบวกเลขสลับที่ของเลขกระจาย จากจะได้ยี่สิบนะคะตรงนี้อาจจะได้ยี่สิบบวกห้าเราก็จะสลับที่เป็นห้าบวก ยี่สิบนะคะก็ได้ยี่สิบห้าเท่ากันนะคะทีนี้เราก็มาดูค่ะยี่สิบห้าลบสิบได้เท่ากับ สิบห้านะคะเราก็จะมาหา คำตอบของ หลักสิบนะคะคำตอบของค่าประจำหลักสิบก็คือหนึ่งนะคะว่าอะไรลบกันแล้วได้สิบบ้างนะคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นสิบนะคะลูกอ่าเราก็มาดูค่ะข้อนี้โจทย์กำหนดให้ยี่สิบลบสิบนะคะได้เท่ากับสิบนะคะถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะเลขกระจายของสิบห้านะคะเลขกระจายของสิบห้าก็คือ สิบบวกห้าได้เท่ากับสิบห้านะคะต่อมาข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกนะคะสามสิบสี่ลบสอง ยี่สิบนะคะสามสิบสี่ลบยี่สิบก็ได้เท่าไหร่คะ อ่าสิบสี่ใช่ไหมคะแต่เราจะต้องทำเลขสลับที่ของการบวกของเลขกระจายก่อนนะคะซึ่งเลขกระจายของสามสิบสี่นะคะก็จะได้สามสิบบวกสี่เราก็จะมาสลับที่เป็นสี่บวกสามสิบนะคะแค่นั้นเองนะคะนักเรียนไม่งงนะคะก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะสามสิบสี่ลบยี่สิบก็จะได้ สิบสี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาหา ค่าประจำหลักสิบนะคะก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นสิบดังนั้นนะคะคำตอบตรงนี้นะคะจะต้องมีค่าเป็นสิบนะคะเราก็จะมาหาค่ะว่าอะไรลบกันแล้วได้สิบบ้าง อ่าตอนนี้นะคะ เรามีดูตัวตั้งกับตัวลบนะคะเรามีหลักสิบของตัวตั้งก็คือสามหลักสิบของตัวลบก็คือสองนะคะเราจึงเอานะคะสามสิบลบยี่สิบจึงได้สิบนะคะอันนี้คือการลบเลขประจำหลักสิบนั่นเองนะคะต่อมานะคะเป็นเลขกระจายของสิบสี่ก็จะได้สิบบวกสี่เท่ากับช่องว่างนะคะส่วนข้อเจ็ดนะคะให้นักเรียนไปทำเองนะคะให้นักเรียนไปทำเองนะคะข้อที่เจ็ดนะคะง่ายๆนะคะลูก วันนี้ครูสวยให้นักเรียนทำเพียงแค่หนึ่งหน้านะคะไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ฟังคุณครูสวยจนจบนะคะ หวังว่าข้อที่เจ็ดนะคะเด็กๆจะเข้าใจแล้วก็ทำให้ถูกต้องนะคะลูกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย